สวัสดีครับ
ค่ะ
คนเด้อแล้วก็ทุกคนด้วยกัน
มื้อนี้มาอยู่ห่มขาม
พ่อสวาท
ตายแล้วฟื้น
เสียแล้วฟื้น
เนียน
เสียแล้วฟื้นแต่กี้นั่นเขาเอื้นว่าเสีย
เพื่อนว่าตาย
ตุย
เนียน
ตุยไปจักมือ
โอ้มันกำลังเขาเอาออกซิเจนมาเลี้ยงไว้มันก็สามเดือนแล้วเผาแล้วเออเผาแล้ว
สามเดือน
เป็นเจ้าชายนิทรา
สามเดือน เป็นซาที่ท่านอนในโรงพยาบาลด้วยล่ะเขาก็เลี้ยงออกซิเจนไว้อยู่หันแต่ว่าอาการมันยังเนื่องกับบอถึงว่ามันบวบก็ยังดีคือเก่าสินะ
อืม อืม อืม
ไปเห็นมาว่าได้สิ่งหลายอย่างอยู่ดอก
ไปอีหยังก็ไปนรกสวรรค์
อ่า แมนนรกสวรรค์ก็ไปมาแล้วล่ะ
พ่อได้ไปท่องเนาะอันนี้ความเชื่อเนาะสำหรับ
แมน ไปไปท่องในส่วนไอ้ในในส่วนตัวของพ่อเอง
อืม
แต่ผู้อื่นบ่ฮู้ดอกว่าเป็นจังไดแต่ว่าพ่อก็อันนี้ไปเห็นมาอันนี้บ่ได้ว่ามาวิจารณ์เพิ่นดอก
เออเฮ็ด
กระทั่งว่าก็ว่า
เป็นความเชื่อเนาะ
เว้าเป็นความเชื่อทั้งที่พ่อไปเห็นมาจังซี่นะ
ค่ะ
เออ
พ่อเห็นแบบใดเว้าลูกฟังนะ
นั่นน่ะ ไปไปที่แรกพ่อน่ะตายคิดว่ามันคือมันคือบ่ตายนี่ล่ะบอกง่ายๆบ่ฮู้ว่าเจ้าของเขาโรงพยาบาลซ้ำ
อืม
ไปมันสิไปไปเที่ยว
ตุยตุย
ไปเที่ยว
พ่อตุยอืม
ไปเที่ยวไปนั่นมันเป็นทางถนนกับถนนลาดไอ้ลาดยางเขานี่แหละ
อืม
มันก็เป็นคือคาฟอกคาเฟ่ตามของอาหารน่ะนะเออเขาจะเข้ามาก็มีผู้สาวผู้สาวผู้งามมาสองคนพอสิไปน้ำบ่สันไปใช้ทั้งหมดพอผู้สาวงามก็ไปแล้วเนาะมามามาแต่ก็กอดข้อเรากันว่ากอดข้อผู้นี้กอดทั้งนี้เก่าทั้งนี้กอดข้อเขานะบ้านนี้
นี่คือคล้ายๆฝันแต่ก็ว่าบ่ฝันอืม
แม่นแม่นครับแม่นบ้านนี้ก็เลยว่ามันมีผู้เฒ่าคนหนึ่งมาว่าหยุดบ่ต้องเอาเราไปแล้วว่าเจ้าฮู้ว่านี่เขาผู้เฒ่าคนนั้นว่าเจ้าฮู้ว่าเขาสิพาเจ้าไว้ใส่บ่ฮู้แล้วครับว่านรกชัดๆเลยชัดๆไปนรกโอ้ยไปบ้านนี้เขาบอกว่าขอยาพาเราไปเองผู้หญิงสองคนก็ออกไปปรากฏว่าผู้หญิงสองคนจักมาหามาหายไปใส่เออแต่ว่าผู้ใดก็แวะลงไปเรื่อยๆได้แวะลงไปบ่เห็นขึ้นมาจากเถื่อเออเมื่อเห็นลงขึ้นมาจากเถื่อบานนี้ลงไปเนาะไปเห็นเบิดแล้วนรกตกหมอท่องนกท่องแดงครับพวกทำบาปทำยังนี่ล่ะก็
อืม อืม อื ม อืม
อืม
บ่ได้บอกให้ญาติเนาะ
อืมเอาเว้าโลดพ่อ
บ่เชื่อเขาว่าถ้าธรรมดาของพอสิไปเห็น
คือตอนพ่ออย่าว่าอันนั้นเด้อว่าตุย ตอนตุยไปเกิดอุบัติเหตุแม่นบ่
<laughs> แม่นเกิดอุบัติเหตุไป
เป็นจั่งใดอันไปนรกเขามีปีนกกงิ้วคือเขาว่าบ่
มีมีปีกงงิ้วคือว่านั่นล่ะ
พ่อเห็นอยู่ติ
มีเขาว่าพอจะบอกเด้อเขาว่าต้นงิ้วมันเบิดอะน้ำมันนั่นมันบ่แม่น
มันเป็นจั่งใดแหน่ อืม อืม
มันแม่นแต่ในว่าลำสิ่งก็บอกว่าน้ำต้นงิ้วต้นงิ้วผาเบิดแล้วพวกกาพวกแห้งเอาไปต้มเบิดแล้วบ่แม่นยังคือเก่า
อืม
เออยังคือเก่าผู้ผู้ผู้ว่าท่านฮู้น่ะ
พ่อไปเห็นน่ะ
ไปเห็นมาแล้วอันนี้ไปเห็นแบบว่าไปจังไดก็บ่ฮู้จักคือกันแต่ว่าย่างได้สบาย
อืม
แต่ขาพอบ่ถึงดินอย่างนั้นนะ
อื
ประมาณนี้
มก็เลยสัมผัสวิญญาณได้
มันบ่ถึงดิน แมน
พ้อผีเลยตั้งแต่อันตุยไปแล้วก็ไปนรกไปสวรรค์
แมนครับพ่อ แมนพ่อ
ทางไปสวรรค์นี่แปลนบ่
หก
หก
นรกเป็น
นรกแปลน
แมนหกนี่ไปเท่าเที่ยวเดียวเรียบร้อยว่าเลยทั้งใน นรกกันเปรียบเทียบแล้วครับไปพาไปเรียบร้อยไปทัวร์เที่ยวหมดเลยเนาะเหมือนพาไปสวรรค์มันหกแห่งโอ้ยบ่ไปแล้วมันก็หกแต่ว่า
อืม
มีแต่น้ำกากสากอยู่เนาะไปสิไป
อืม เขาไปได้จั่งใดหั้นนี่
บ่ไปบ่ได้บ้าง จับจับแขน จับแขนพ่อเนี่ยไป
อืม
ดึงพ่อประมาณย่างประมาณสามเก้าไปแปนจ้าออกเลยไป มันบังตาเขาซื่อๆเราคิดว่าพ่อว่า
อืม อืม
มันบังมาอยากให้เขาไปนะแต่พอผู้เฒ่าคนนั้นพาไปมันก็แปนออกเลยบัด
อืม อืม
ห้วยมีแต่ใส่ชุดงามๆมันแล้ว ใส่พวกกงกงจักจักกันนั่นแล้ว
อืม
คือคือในหนังทรงเจ็ดนะ
ครับ
จากวงวง
นั่นแหละจะแค่งงๆเลยใส่แบบเดียวกันน่ะงามงามมีแต่ผู้งาม
อืมใส่โตสุดใต้สุดใต้ อืม
ผู้ชายก็หน้าตาดีผู้หญิงก็หน้าตาดี
คือคนคนทำบุญบ่ จั่งได้ไป
มันก็พวกคนอยู่ในนั่นแล้วใน เขาก็ทำงานในหันน่ะคิดว่าทำงานในหันน่ะเป็นใจเป็นนั่งพวกนั่งฟ้าก็บ่ฮู้จักล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเขาว่า บ้านนี้ผู้เฒ่าพากันไปสั้นเทิง ปรากฏว่าขึ้นไปตู้ไอ้ อันนี้ประมาณตึกประมาณสามสิบชั้นพุ่นล่ะหอขึ้นไปน่ะมันจะมีห้องเหยียบมันไปขึ้นไปคือไอ้ อันนี้นะเพราะเขาเอาตามเรื่องของพ่อเว้านี่แหละ
ครับผม
มันขึ้นไปคือไอ้ รีบนี่แหละมันพาหอขึ้นไป ไปหอสามสิบประมาณสามสิบชั้นเนี่ยพอแนวเข้าไป บาดมันก็ไปมันจะมีเราผู้รักษาประตูนะบัญชีใหญ่ๆไว้ บาดนี้เขาถามมาซื้อนั่นซื้อนี่ มีบอเขาไปแล้วให้ไปตรวจก็เนอะเขาบอกให้เขาเลยเขาต้องตรวจบัญชีเขาเปิดออกทีละแผ่นทีละแผ่นนี่บัญชีเขาบอกให้บอกเด้
อืม
บาดนี้ก็ได้มันแผ่นใหญ่โพดนะ พอตรวจไปตรวจไปบ่มีได้นี่เอาไปส่งแล้วแม่นี่มันมาหลาย ปีหลายยังไงได้เนี่ยว่าซั่น
อืม
เออ เลยเลยเอาลงมาส่ง พอ
บ่ทันได้ฮอดเวลา
มันหอดเวลา
อืม
ลงมาส่ง ลงมาส่งกับปรากฏว่าลงข้างวัด พากันย่างไปโรงพยาบาล แต่พอกันย่างขึ้นได้ที่กัน ไปเขาไปหอโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่นพาไปเขาแม่ด่างเจ้านั่น
อืมเขาในร่างเจ้าของ
พอว่าโอ้ยร่างพอยังขี่ได้แท้พอก็ยังดีอยู่สนอก
อืม จื่อ จื่อบ่ได้จักมื้อก็
อ้วนอ้วนอืดถืดอยู่ก็สอบสามวันนี่นอนนอนมุงเดียวเนาะ
สลบไปจักมื้ออะ
โอ้ยประมาณ คิดว่า ยินแต่พวกเอื้อยพวกยังว่าสามเดือนพอละ
อืม
เพราะว่า
ขี้ร้ายแล้วจนบ่อยากเข้าร่างบ่
อืม
มันขี่ได้บ่อยากเขาร่างแล้วมันอืดถืดอยู่เนาะ
อืม
คือกระสอบนี่
ใครอึ้งเรื่องอยู่ดิ
อันนี้คือประสบการณ์
โอ้ยคือกระสอบปาน พวกเขาแล้วครับว่ามันร่างผมนอกอันนี้
อืม
มันอันนี้มันร่างเจ้าของยางไปเนี่ยก็ยังเออก็ยังมันดีอยู่ก็ยัง หุ่นดีอยู่นะ
อืม
ปัญหาเนี่ยพุ่นน่ะนอนคูรูอยู่เนาะ
บัดนี้ฝันคืนนั้นฝันจั่งใดฝันงวดเนี่ย
เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันเห็นไอ้ผู้เมียไอ้ผู้บนเสียผู้บนผู้ตายไปก่อนนั่นนะ
อืม อืม
ที่บางอยู่ในมุกดาหารนั่นน่ะ
อืม
บานมันปตายไปเนาะเพิ่นก็
เสียเสีย
เออเพิ่นเสียไปเออเพิ่นเสียไปเพิ่นก็มาฝันว่ามามาบอกฝันบ่ฝันเห็นอะไรเฮิงอะไร
ตุย มันเสีย อืม
เพิ่นมาบอกอีกเทื่อนึงว่า เราแต่งโตมานั่น ว่าสิว่าเอาไปอยู่นำมันเอาอยู่จังไดเพราะท่านได้ถึงเวลาก็เลยว่าเรานำหาเราว่า มันถึงเวลาคันถึงเวลาจักคนเด้อจังสิไปว่าซั่นดอก อันนี้เป็นเป็นมนุษย์มาหน้าอยู่ ก็เลยว่ามาฮอดเวลาคันมาฮอดเวลาจังไดก็ได้ไปคือเก่าว่าซั่นดอก
อืม
หวานเพิ่นก็ไปแต่งโตมาอีกใหม่เพิ่นไปเฮ็ดอีหยังบุ หวานจอยผอมลงมากกว่าเก่าอีกเฮ็ดแบบว่าเฮาอ่อนซ้อนเพิ่นนั่นน่ะ
อืม
เออบานก็เลยว่าจังไดข้อยก็ไปนำเจ้าบ่ได้เด้อข้อยได้เมียแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปอยู่นำ
ว่าสิเอามาอยู่นำว่าซั่น
อืม
เอาอีดิอันนี้ก็เลยบอกว่าไปบ่ได้เด้อมันบ่ทันเบิด กรรมทั้งนี้อยู่ก็เลยว่าจังซี่เบิดกรรมนี่สิได้ไปดอกแต่เจ้าไปถ่ายเรื่องสวรรค์สันฟ้าก็ได้เด้อสิถ่ายใส่กระทาก็เลยบอกเพิ่นจังซี่นะ
อื ม อืมอืม
แต่ว่าพอนั่นว่านึกสิเป็น ไอ้พ่อสอเราเกิดบ่พ่อสอแล้วนั่น
อายุ อืม
พ่อสอน่ะสองห้าสองศูนย์เราเกิด บานี้
อายุเด้
อายุก็มาร่วมใส่คู่คือมือนี่ก็ สี่เจ็ดสี่แปด
บ่อันตอนเราเสียอายุจักปี
โอ้บ่ได้บ่ได้ใดเด้อ
บ่
แม่นพอบ่ได้ใดเดี๋ยวตอนมาเรียนปัจจุบันนี่มาคิดปัจทอดปัจจุบันนี่เอาไอ้สองห้าสองศูนย์นี่ตั้ง ก็เอาไอ้สองห้าหกแปดมาลบ มันสี่เจ็ดหรือสี่แปด
สี่สิบแปด
นั่นล่ะประมาณเนี่ยสี่เจ็ดสี่เจ็ดหรือสี่แปด ประมาณนี่ ที่มันจะออกตัวนี้บ่จะมาพอว่า
เพิ่นเสียโดนไปพ่อ
เสียเว้ยจนต้องเอาใหม่ไปแล้วเสียหลายปีแล้ว
อืม
เหลือปีพศใดพ่อ
พ่อสอ ห่วย มาพ่อสอนี่พ่อก็จำอะไรเด้อ หลายปีแล้วแม่
สองห้าสองศูนย์
พ่อสอไทยก็พอจำอะไรเพราะพ่อก็บ่อยากคิดเห็นเพิ่นเนาะ พอมันเสียเสียก็คือเสียไปแล้ว
สะเทือนจิตใจเนาะพ่อ
อืม
อืม
แม่มันสะเทือน
เสียยามใดก็คิดพ้อคิดพ้อยามใดก็นั่น
แม่นคิดไป คิดว่าเราเสียไปไหมนั่นกินข้าวบ่ได้อย่างสามเดือนมันก็ นั่งให้อยู่นำมุ้ยมุ้ยประโยชน์อีหยังก็เลยมาคิดไปคิดไปคิดมาจะคอยจางออกจางออกนะคนคิดฮอดกันนะ
ค่ะ อันนี้พ่อฝันเมื่อคืนนี้
หักแง่นี้ ไหนมาฝันเมื่อคืนนี่มาปรากฏว่าเพิ่นนำมา นำมานึกว่าสิออกตัวนี้บ่ซั่นดอก
โอเค
อันนี้เลขฝัน
อืม
อันนี้เลขฝันเห็น
อืม
ผู้เสียชีวิต
ไอ้ไอ้ แม่นผู้เสียชีวิต
พ่อสวัสดิ์เสียแล้วฟื้นค่ะ
นี่แหละผู้เสีย อายุเล่าคำว่าคิดเขาคู่มือนี่มันก็อยู่ประมาณสี่เจ็ดหรือสี่แปด
อืม
ให้ไปเห็นพิจารณาเบิ่งแล้วมันเป็นจังได มันพ่อก็จะได้กันน้ำหลังอยู่ดอกไปคำนวณพ่อนั่น
ว่าในเฮ็ด
มันได้เฮ็ด แต่ว่าตอนนี้เลขฝันเมื่อคืนนี้
เอาฝันไปก่อนนะพ่อเนาะ
อืม
ฝันไปก่อน
เดี๋ยวเราค่อยมาตามคำนวณเนาะ
อืมเอียงมาตั้งปีจ้างหน่อยนะก็
แม่น อ้าวเบิ่งเอาเก็บหน้าจอไว้เด้อ
เดี๋ยวค่อยมาตามคำนวณ
แนวทางนะครับ
ของพ่อสวัสดิ์เสียแล้วฟื้น สลบอยู่สามเดือน
โดนอยู่เลยเนาะ
ต้นน่ะเขาเป็นว่าบ่เขาบ่ไอ้เรื่องอันออกซิเจนไว้นี่โอ้ย ป่านมันเขากินกีหมูหรอบ่จัก ยังคืนมาคือเก่าอยู่ ก็บ่ขาดตายก็บ่ตาย
อืม
คันขาดตายเฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่
อืมหันมาทางพี่เนี่ยบัดนี้
นั่นน่ะ อ้าว แคปหน้าจอไปเด้ออันนี้เป็นเลขฝันของพ่อเมื่อคืนนี้
เบอร์โทรก็เบอร์เก้าปะ
เบอร์เก่าเบอร์เก่าเบอร์โทร
มาลง เนาะ
เฮ็ดงานงานก่อสร้างไก่ผมจนว่าเต็มปาก
พ่อชื่อเบอร์ได้ปะ
ศูนย์ศูนย์โอ้ย แปดศูนย์ศูนย์ เห็นบ่
เบิ่งเด้อเจนง
แปด ศูนย์ศูนย์สี่หกสองหกสองห้า
ศูนย์แปดศูนย์
เออศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สี่หกสองหกสองห้า นี่ละ
ค่ะ
เลข
วันอีกรอบค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สี่หก สองหกสองห้า
โอ้ตรงเด็กพ่อสอพ่อปล่อยเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละก็ถึงว่ามันมา
เนาะ เป็นแนวทาง
จังไดบ่
สองหก
เด้อมาจังตาม
สองห้าอันนั้นก็สองห้า
บ่มากระพาน